ก็ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องถอด กระจังหน้านี้ออกนะครับ กันชนหน้านะครับ ก็จะมีน็อตยึดอยู่นะครับ สองฝั่งจะเหมือนกันนะครับน็อตยึดบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็ กิ๊บล็อกน็อตยึด ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ท่านก็แกะ ตามรูปเลยนะครับ ว่ามันมีจุดยึดตรงไหนบ้างนะครับ ฝาด้านล่างนะครับ แผ่นพลาสติกกันด้านล่างนะครับ เราก็แกะออกนะครับ แล้วถึงจะยก กันชนออกมา แผ่นพลาสติก ใต้เครื่องนะครับ ก็ ของผมเนี่ย มันมีทั้งหมุดนะครับ มีทั้ง น็อตนะครับ ผมส่วนใหญ่ผมจะใช้น็อตยึดไปเลยนะครับ มันจะได้แน่นหนานะครับ ทีนี้ผม ไม่แน่ใจว่า ของแต่ละท่านนะครับ ยังเดิมๆอยู่ไหมนะครับ ส่วนในส่วนตรงนี้นะครับนะครับ บิด บิดอย่างนี้นะครับ แต่เนี้ยของผมมันรูดไปแล้วนะครับ นะครับ ก็จะหลุดมาอย่างนี้ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับ มันจะมีน็อตเบอร์สิบยึดอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ท่านก็ ใช้ไขควงนะครับ แงะมันออกแบบนี้นะครับ ท่านจะเห็นน็อตเบอร์สิบนะครับนี่ครับ กันชนด้านข้างนะครับ ไม่เกี่ยวกับโคมไฟนะครับ โคมไฟก็จะมีอีกตัวนึงอยู่ด้านในนะครับเนี่ยจะหลุดออกมาแบบนี้นะครับทำอย่างนี้ทั้งสองข้างนะครับ พอท่านคลายน็อตหมดทุกตัวแล้วนะครับ ท่านก็ ใช้มือดึงกันชนด้านข้างนะครับ ออกมาอย่างนี้ ดึงทั้งสองข้างนะครับ อ่ะออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วท่านก็จับ ยกมันออกมา ครับ ก็จะหลุดออกมาแล้วนะครับ ทีนี้ใครมีกล้องก็ดึงสายกล้องออกด้วยนะครับ สปอตไลท์อีกนะครับ ไฟตัดหมอก ผมก็จะปลดล็อกนะครับ แล้วก็ดึง ไฟตัดหมอก สายไฟตัดหมอกออกก่อนนะครับ ดึงออกทั้งสองฝั่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ของผมเนี่ยผมซื้อของจีนมาใส่นะครับ จะเป็นมันจะเป็น ดี อาร์ แอล นะครับ แล้วก็ เป็นไฟเลี้ยวในตัวเดียวกันนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้มันเสียไปแล้วนะครับ เขาใช้มาหลายปี วันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนกลับไปเป็นเดิมๆนะครับ ใส่เจ้าตัวนี้ลงไปนะครับ พอถอดออกมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นตัวสปอตไลท์นะครับ นี่ครับ ตัวสปอตไลท์เดิมเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นกระจก ซึ่งตอนนี้แบบเป็นรอยขัดก็ไม่ออกนะครับ แล้วก็มันก็เก่ามากแล้ว อันนี้ผมซื้อหลอด LED มาใส่ ก็สว่างดีนะครับ แต่มันจะฟุ้งๆหน่อย เป็นมีพัดลมระบายในตัวนะครับ จะเป็นหลอดลักษณะอย่างนี้ ครับ ทีนี้ผมซื้อรุ่นนี้มาครับ เป็นรุ่นนี้ เป็น LED นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นกระจกหรือว่าเป็น เป็นพลาสติกนะครับ ก็จะเป็นทรงแบบนี้เลย นี่ครับ ก็จะเป็นทรงแบบนี้นะครับ ก็จะมีสายมาให้ เราสามารถไปเสียบกับขั้ว เอส สิบเอ็ด ได้ ได้เลยนะครับขั้วเดิมของรถนะครับ อันนี้ผมเป็นสายซึ่งผมนำมาเทสนะครับ ว่าติดไม่ติด นี่ครับเขาจะมาแค่นี้ นะครับถ้าเทียบกับของเก่าก็ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ มันจะมีสองรุ่นนะครับ รุ่นที่ แบบ ดิฟไฟสูงได้นะครับ กับ เป็นรุ่นที่แบบ ส่อง step เดียวก็คือแบบเนี้ยที่ผมซื้อมานะครับ เป็นสอง step เดียว ซึ่งผมต้องการ step เดียวอยู่แล้ว เพราะว่าในส่วนของ step ไฟสูงเนี่ยผม มันเป็นไฟตัดหมอก ผมก็เลยไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ แล้วก็ราคามันก็จะสูงกว่า เนี่ยครับ แล้วก็จะมีตัวปรับตั้งนะครับ ตัวปรับตั้งอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ท่านใส่เสร็จท่านก็ลองปรับตั้งดู ทีนี้เวลาใส่ คือเส้นนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เส้นนี้มันเป็นไฟ ที่ผมทำต่างหากพิเศษนะครับ ไม่เกี่ยวกับสปอตไลท์ ผมให้ดูก่อนนะครับว่าของแท้เนี่ย ก็จะใส่อยู่ประมาณนี้ นี่นะครับ ขาเสียบตรงเนี้ยเขาจะพอดีเสียบเข้าไปพอดีเลย จะอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะครับ ทีนี้พอเราถอดออกมาเขาจะมีน็อตยึดตรงนี้อยู่ตัวหนึ่ง นะครับ เนี่ยครับท่านก็คลายน็อตหัวแฉกนะครับจะเป็นดอกเกลียวปล่อย คลายน็อตออกแล้วก็ ยกมันออกมาอย่างนี้ อ่าแล้วก็ดึงออกมา เราก็ยกมาใส่แบบนี้ เสียบ บริเวณนี้เหมือนกัน นะครับ อืมต้องออกแรงยัดนิดหนึ่งนะครับเนี่ยครับ ก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ขันน็อต เกลียวปล่อยหนึ่งตัว ส่วนสายก็ไปเสียบกับสายของเดิมนะครับนี่ครับ ก็ใช้ได้เลย นะครับ อันนี้คือฝั่งซ้ายหน้านะครับ ฝั่งขวาก็ทำเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ขันพอตึงมือพอนะครับ อย่าไปขันแรงมาก เดี๋ยวมันจะ หลวมนะครับ แล้วเราก็เอาสายที่เขา ติดมากับตัวหลอดนะครับ ใส่เข้าไป เขาจะมีบอกนะครับขั้วบวก ขั้วลบอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ อ่ะท่านก็ใส่เข้าไป อ่ะแล้วลองดูก่อนนะครับ นี่นะครับพอท่านเสียบสายของเดิมเขาเสร็จนะครับ ท่านก็เปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็ลองเช็คดูนะครับ ลำแสงเขาจะประมาณนี้ นี่นะครับ จ้าเลยนะครับ นี่ครับ จ้าเลย ครับซึ่งจะแตกต่างกับของเดิมเนี่ย มันจะฟุ้งๆ เห็นไหมครับ ฟุ้งๆนิดนึง ส่วนของ ที่เพิ่งได้มานี่มันจะเป็นแบบ ไม่ฟุ้งนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย ผมติดผิดข้างนะครับ ถ้าท่านเห็นท่านเห็น cut off นะครับ cut off ตรงเนี้ย ฝั่งเนี้ย มันจะต้องกลับด้านนะครับนี้ผมใส่ผิดฝั่ง หมายความว่าผมเอาหลอดซ้ายไปใส่ฝั่งขวาหลอดฝั่งขวาไปใส่ฝั่งซ้ายนะครับมันก็เลยเป็นแบบนี้ จริงๆแล้ว cut off ตรงเนี้ยมันจะต้องอยู่ ด้านบนนะครับเดี๋ยวผมก็ขอแก้ไขนิดนึงเดี๋ยวเอาย้ายจากฝั่งนี้ไปติดฝั่งนู้นนะครับแล้วก็จะขยับติดฝั่งนี้ใหม่ สักครู่ครับ ก็เดี๋ยวผมจะแกะฝั่งนี้ออก แล้วก็ ขันน็อตออก ก็ย้ายจากฝั่งนี้ไปติดฝั่งนู้นนะครับ คือของที่เขาให้มานี่นะครับมันมี driver อยู่ในตัวนี้แล้วนะครับไม่ไม่ต้องใช้ driver อีกเหมือนหลอด LED แบบ อีก ของเก่าผมที่ผมซื้อมานะครับทีนี้พอไปติดฝั่งนู้นเนี่ย ผมก็จะต้องพลิกมาด้านนี้ cut off เขาก็จะหันขึ้นด้านบน ตามที่มันจะควรจะเป็นนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมขอติดฝั่งนี้เอาอันใหม่มานะครับ มันจะเป็นลักษณะเหมือนกันนะครับ ท่านต้องเลือกติดฝั่งให้ถูกเพราะของที่ได้มาเนี่ย เขาจะไม่มี บอกซ้ายหรือขวานะครับท่านต้องดูลำแสงเอา ก่อนจะติดตั้งท่านก็เทสลำแสงก่อนก็ได้นะครับท่านจะได้รู้ว่าฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาวิธีการดูก็คือว่า ให้ cut off มันอยู่ด้านบน ถ้าพลิกด้านถูกนะครับเอาหลอดซ้ายไปใส่หลอดซ้ายหลอดขวาไปใส่หลอดขวานะครับ นะครับเนี่ยครับมันก็ใส่ได้เลยนะครับ ท่านอาจจะต้องออกแรงดันขาบริเวณตรงนี้ให้มันเข้าเข้าไปเสียบตรงบริเวณนี้ นิดหนึ่งนะครับ มันก็เสียบได้ไม่ลึกนะครับเพราะว่า แค่นี้มันก็อยู่แล้วนะครับ แล้วท่านก็เอาน็อตยึด แค่นี้ก็แน่นแล้วนะครับเนี่ย เวลาเราใส่ สายเขาครับ ท่านก็มาดูครับ มีบวกมีลบใช่ไหมครับอ่ะอันนี้ฝั่งนี้ฝั่งบวกใช่ไหมท่านก็เอาฝั่งบวกให้ตรงกับฝั่งบวก ท่านก็เสียบเข้าไปอ่ะนี่นะครับ เห็นไหมครับท่านจะเห็น cut off เขาอยู่ด้านบนละ นะครับ อยู่ด้านบนละอันนี้คือถูกต้องแล้ว ครับหน้าตาติดตั้งแล้วก็จะสว่างแบบนี้ นี่นะครับ ทีนี้เรามาดูฝั่งขวานะครับก็เหมือนกันครับท่านก็ถอดสาย เจ้าตัว ปลั๊กของเดิมเขาออกก่อนนะครับ ถอดออกก่อน แล้วก็มาถอดตัวสปอตไลท์เดิมออกนะครับ ไขน็อตหนึ่งตัว ก็จะหลุดออกมา แบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ขานี่เขาแค่เสียบเข้าไปเฉยๆเหมือนเหมือนกันนะครับสองฝั่ง แล้วก็ล็อกด้วยน็อตตัวเดียวนะครับ ท่านก็ถอดออกแบบนี้ จะสังเกตว่าโคมมันย่ำแย่มากนะครับ เป็นแก้วก็จริงแต่ว่ามันเป็นรอยแบบ เวลาเราขับรถมันก็อาจจะโดนหินโดนอะไรเม็ดทรายเม็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยเป็นขุ่นๆมัวๆแบบนี้นั่นก็ถอดออกไปนะครับ ตัวใหม่ก็ใช้ขาสองขาด้านนี้นะครับ เสียบเข้าไปตรงบริเวณนี้ เหมือนของแท้เขานะครับ แต่มันอาจจะต้องยัดนิดหนึ่ง ดันๆมันให้แน่นนะครับ แล้วก็เอาน็อตเกลียวปล่อยของเดิมเขาเลยครับ มาเสียบเข้าไปที่รูเดิม มาใส่เข้าไปที่รูเดิม แล้วก็ขันน็อตยึดให้แน่นตึงมือนะครับ ระวังหลวม ถ้าท่านขันแรงไปมันจะอาจจะหวานได้นะครับ เนี่ยครับแล้วก็เสียบสายนะครับ เสียบสายที่สายของตัวสปอตไลท์ตัวใหม่นี่เขาก็จะมีบอกขั้วบวกขั้วลบนะครับ ท่านก็ใส่นะครับ อันนี้จะเป็นขาวแดงนะครับ แดงเนี่ยจะเป็นขั้วบวก ส่วนฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งซ้ายก็เป็นขาวเหลือง เหลืองก็จะเป็นขั้วบวกนะครับ ท่านก็มาดูนะครับ บวกลบนะครับ ที่บริเวณตรงนี้เขาจะมีบอกเห็นไหมครับ สองขั้ว ท่านก็ใส่ให้ตรง สวมใส่ซ็อกเก็ตเข้าไปนั่นคลิกนะครับ ส่วนนี้เนี่ยผมจะให้ท่านดูนะครับ อันนี้คือด้านหลัง ด้านหลังกันชนหน้านะครับ ก็นะครับ เนี่ยครับของจีน ตรงนี้มันจะเป็น ดี อาร์ แอล นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยผมจะเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าของเก่ามันเสียละ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ของเดิม เวลาเปลี่ยนเราก็ไม่ยากนะครับ อันนี้เปลี่ยนง่ายๆ เปลี่ยนเองได้นะครับ ท่านจะเห็นตรงบริเวณนี้ครับ มันจะเป็นขาล็อก ท่านก็ง้างมันออกนะครับ อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอามือดันออกไป มันอาจจะยากนิดนึง เพราะว่ามันเป็นของของจีน เป็นของเทียบนะครับ เนี่ยครับ ท่านก็แงะบริเวณนี้นะครับ นี่ครับ ดันมันออกไปอย่างนี้ทุกจุดเลยนะครับเนี่ยหลุดแล้วครับ ก็จะมาใส่ตัวนี้แทน ใส่ตัวนี้แทน วิธีการใส่ก็ใส่จากด้านหน้านะครับ ก็เสียบตามขาเดิมเขาเลยครับ เสียบให้ลงล็อกตามขาเดิมเขาเลย ให้ดังกรึบนะครับ พอเข้าแล้วมันก็จะแน่นแล้ว แต่อันนี้ก็เป็นของเทียบนะครับ ไม่ใช่ของแท้ ร่องเรื่องมันก็อาจจะ ไม่สนิทสักเท่าไหร่ นะครับ ก็เสร็จแล้ว เรียบร้อย ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะติดตั้งอันนี้กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะใส่กาวนะครับ บริเวณรอบๆ นี้ก่อนจะใส่เราต้องถอดมันออกก่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมก็หาแหวนที่มันเป็นลักษณะ กงจักรแบบนี้นะครับ มันกันคลายได้นะครับ ก็จะมาใส่สองฝั่งนี้ นะครับ ก็ไม่ยากครับ ก็ท่านก็ถอดไปตามปกตินะครับ อันนี้ตัวปรับตั้ง ความสูงต่ำนะครับ อีกฝั่งหนึ่งผมเปลี่ยนเป็นน็อตธรรมดา เพราะว่า มันไปติด เนี่ยครับ ผมเปลี่ยนเป็นน็อตอย่างนี้ เพราะไอ้ตุ้มเนี่ยมันไปติด ตัวกระบอกฉีดน้ำฝนนะครับ ฝั่งขวา แต่ฝั่งซ้ายเนี่ยมันไม่ติดอะไร นะครับ แต่โดยปกติมันก็ปรับได้แค่นี้แหละครับ ปรับได้ไม่เยอะมากนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับ มันไปติด ไอ้ตัว <coughs> ขอโทษครับ มันไปติดไอ้ตัว ฝั่งขวานะครับ ไปติดตัวกระบอกฉีดน้ำฝนนะครับ มันก็เลยทำให้ ต้องเปลี่ยนเป็น น็อตธรรมดาแบบนี้นะครับ แต่อันนี้อยู่ฝั่งซ้ายไม่เป็นไรครับ ก็ใช้ได้ปกติ นะครับ ก็ถอดออกมา เราก็จะหลุดออกมาทั้งเซตแบบนี้ นะครับ ทีนี้ในส่วนนี้เนี่ยเราต้องขันน็อต หนึ่ง สอง สอง อีกสองตัวนะครับ เพราะว่า มันถูกยึดด้วย กาว มันเป็น ซีลยางรอบๆนี่นะครับ แต่ผมจะมาใส่กาว ซิลิโคนเพิ่มครับ กันน้ำเข้า เพราะมันอยู่ต่ำ เวลาฝนตกน้ำท่วมมันก็ช่วยได้ เพิ่ม เพิ่มเติมได้นะครับ ตัวนี้พันกว่าบาทนะครับ ผมว่าราคามันสูงไปหน่อย แต่ก็ มันคัตออฟมันสวยดีครับ ถ้าเป็นของโรงงานเนี่ยมันจะฟุ้งๆ มันจะแบบไม่เป็นลำเลยนะครับ อันนี้มันจะเป็นสวยครับ เป็นคัตออฟที่สวยงาม แต่พอใส่ไปแล้วมันปรับเงยให้สูงได้ไม่เยอะครับ แต่ประเด็นก็คือ มันเป็นไฟสปอตไลท์ตัดหมอกนะครับ ท่านจะไปเงยให้มันสูงมากมันก็ไปแยงตาผู้ขับขี่ผู้ร่วมทางนะครับเนี่ยครับพอแกะมาแล้วจะเป็นอย่างนี้ เขาจะมีซิลิโคนเห็นไหมครับสีขาวๆรอบเลย แต่เดี๋ยวผมจะใส่กาวเพิ่มเนี่ยกาวสีดำเนี่ยนะครับ เพิ่มลงไปบนร่องแล้วก็ค่อยประกอบกลับเข้าไปใหม่นะครับ อ่ะนี่นะครับ ผมก็ ใส่กาวไปรอบๆนี่นะครับ เป็นซิลิโคนแบบนี้ ใช้กับบ้านก็ได้รถยนต์ก็ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้ผมเคยใส่บริเวณประเก็นหม้อน้ำนะครับอยู่มาสองปี ตัวประเก็นหม้อน้ำมันซิลิโคนมันเก่าครับ เราก็ถอดออกเปลี่ยนซิลิโคนก็ใส่ตัวนี้แหละครับ อยู่มาอีกสองปีครับ จนมารั่วอีกครั้งหนึ่งเมื่อเร็วๆนี้ นี่นะครับ ก็รอให้กาวมันเซ็ตตัวก่อน นะครับ แล้วก็ เพิ่มเติมก็คือผมก็จะใส่แหวน แหวน เอ็ม สี่ นะครับ เป็นแหวนลักษณะแบบกงจักรแบบนี้นะครับ นะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบ จากอยากทั้งสองฝั่งนะครับ กันมันคลายนะครับ เดี๋ยวรอกาวมันเซ็ตตัวสักครู่ อ่ะ อันนี้ประกอบไปแล้ว เวลาใส่กาวไม่ต้องใส่เยอะแบบผมนะครับ ของผม ไอตัว หลอดสำหรับต่อด้ามต่อสำหรับตัวนี้มันหายนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะอันนี้ อันนี้บีบแล้วมันทะลักออกมามันกาวเก่าแล้ว เราก็จะมาประกอบทำก็จะมีน็อต สองตัวล่างนะครับ ขันให้แน่นนะครับ ให้มันอัดกาวแน่นๆเลย อันนี้ผมใจร้อนไปหน่อยจริงๆแล้วต้องรอให้กาวมันแข็งตัวกว่านี้ แต่ก็ไม่ซีเรียสนะครับ ก็ตัวละพันกว่าบาทก็ไม่ถูกนะครับอ่ะหมายถึงว่าคู่ละพันกว่าบาทก็ไม่ถูกนะครับ ก็ ผมดูจากรีวิวเขาบอกว่าน้ำเข้า ผมก็เลย ใส่ไปวิ่งไปอาทิตย์สองอาทิตย์ แล้วก็ มีเวลาก็เอาซิลิโคนกันเพิ่มนะครับ แต่ว่าระหว่างที่วิ่งเนี่ยฝนมันก็ตกตกอะไรก็ปกตินะครับ มันก็ไม่มีน้ำเข้านะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรที่ คนที่มารีวิวว่าน้ำเข้าเนี่ยเป็น อาจจะโชคไม่ดีพอดีนะครับ อ่ะหลังจากประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็ ใส่ตัวแหวนกงจักรนะครับเนี่ยครับ มันก็จะช่วยกันคลายได้ เพราะของเดิมเขาไม่มีแหวนมาให้นะครับใส่สองด้านเลย คือใส่ไปแล้วเนี่ย <coughs> ผมต้องการให้มันเงยขึ้นนะครับรถมันสะเทือนสะเทือนมันก็สรุปแล้วคือมันก็ดีดกลับมา ทั้งๆที่มีตัวนี้ยันอยู่นะครับมันก็ดีดกลับมาไม่เยอะนะครับแต่ว่า เหมือนกับตรงนี้มัน มันไม่แน่นนะครับขันไปมันก็ลื่นผมก็เลยไปหาแหวนกงจักรแบบนี้มาเรามาใส่กันนะครับ เนี่ยใส่ไม่ยากครับมันจะมีสองขานะครับก็ เสียบเข้าไปอย่างนี้ ส่วนอีกขาหนึ่งก็จะเป็นน็อตยึดตัวเดียวครับ ฝั่งนี้ แล้วก็ไขเข้าไป เรียบร้อยครับแค่นี้ก็อยู่แล้วทีนี้ไอ้ตัวนี้ก็ไปเสียบกับสายขั้ว เอส สิบเอ็ด ที่มากับรถได้เลยนะครับสปอตไลท์นะครับไฟตัดหมอก นี่นะครับ ผมเปลี่ยนไฟตัดหมอกด้วยเพราะว่า อ่าไม่ใช่ไฟตัดหมอกครับผมเปลี่ยน เพลท ครอบโครเมียมตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าของเดิมมันเสียแล้วแล้วก็อันนี้เป็น PROJECTOR ลูกแก้วนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เรียบร้อยนะครับ PROJECTOR ลูกแก้ว โอเคเดี๋ยวจะลองมา test ดูนะครับ อันนี้ test จากสภาพถนนจริงนะครับ อันนี้แค่สองดวงนะครับติดตรงไฟตัดหมอก เนี่ยครับ ก็จะเป็น ลำแสงแบบนี้นะครับ แล้วก็วิ่งถนนสภาพถนน ในหมู่บ้านนะครับตามจริงเลยก็จะมีไฟ บริเวณ ของหมู่บ้านนะครับ ก็จะเต็มๆแบบนี้เลยครับรับรองได้ว่าสว่างกับ สว่างกว่าไฟตัดหมอกของ ที่มากับ โรงงานเดิมนะครับ ที่มาเดิมๆกับรถนะครับจะสว่างกว่าแน่นอน อ่าเดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวานะครับท่านดูคัตออฟที่ขอบฟุตบาทนะครับ เห็นไหมครับ คัตออฟสวยงามมากนะครับ ก็สว่างกว่าตัวเดิมที่ติดมากับ รถแน่นอนนะครับแล้วก็แสงระยะ ใกล้เนี่ยเข้มด้วยนะครับ ผมว่ามันกำลังดีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัวเก่าเนี่ยมันจะลำแสงมันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับมันจะออกฟุ้งๆกระจายไปสูงๆหน่อยนะครับส่วนที่พื้นมันก็จะไม่เข้มนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดไฟใหญ่นะครับ เห็นไหมครับมันจะเพิ่มความเข้มของระยะตรงใกล้ๆนะครับเดี๋ยวผมจะปิดสปอตไฟตัดหมอกนะครับ เห็นไหมครับ เห็นนะครับ ชัดเจนนะครับว่ามันเพิ่มความเข้มระยะใกล้นะครับกรณีถ้าขับแล้ว ระยะใกล้เรามองไม่เห็นพวกหลุมพวกอะไรพวกนี้นะครับ เราก็สามารถเปิดดูได้นะครับ มันจะคมชัดครับผม เดี๋ยวดูสภาพถนนที่เป็น ในส่วนไฟถนนสีเหลืองนะครับ อันนี้ผมปิดไฟใหญ่แล้ว แล้วก็เปิดเฉพาะไฟตัดหมอกนะครับ เวลามาเจอแสงสีเหลืองของไฟถนนเนี่ยมันก็อาจจะ drop ไปนิดนึง เพราะว่ามันจะกลืนกลืนกันนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นที่มืดๆเลยโดยที่ไม่มีแสงไฟถนนเลยเนี่ยมันก็จะชัดเจนนะครับ แล้วก็ส่วนหลอดที่เป็นหลอดสีขาว ไฟถนนหลอดสีขาวเนี่ยมันก็จะชัดเจนเหมือนกัน ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นอยู่ที่ หกพัน เค นะครับ ห้าพันแปดร้อย ถึง หกพัน เค นะครับ ตามที่ท่านเห็นเลยนะครับ อันนี้มาเทสให้ดูนะครับ หลังจากที่ติดตั้งเข้าไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเรามองมาจากฝั่งตรงข้ามหมายถึงว่าถ้าเรามองเข้ามาที่รถนะครับ มันจะไม่แยงตานะครับ โอเค มันอาจจะเห็นเป็นแสงสว่างจริง แต่ว่ามันจะไม่ฟุ้งไม่แยงตาเหมือนกับหลอดโรงงานนะครับ โคมโรงงานนี่เขาจะฟุ้งมากนะครับ อันนี้ผมตั้งให้ฝั่งซ้ายสูงกว่าฝั่งขวานิดเดียวนะครับ นิดเดียวจริงๆ เพราะว่ามันตั้งค่อนข้างจะยากนะครับ เพราะว่าตัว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 โคมเขาอะครับ มันจะไปติดตรงช่องช่องไฟตัดหมอกนิดนึงนะครับ ต้อง ต้องขันน็อตให้แน่นนะครับ มันนั้นมันจะดีดลง อันนี้ผมแก้ไขด้วยการไปซื้อแหวนมารองนะครับ ให้มันเกาะอยู่กับตัวพลาสติกที่มันทำเป็นตัวเสื้อโคมมานะครับ เป็นแหวนกงจักรนะครับ มันก็จะยึดแน่นขึ้นนะครับ เนี่ยครับ ตามนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟใหญ่นะครับ นี่ครับ ไฟใหญ่มันก็จะสว่างครับ แล้วก็ระยะใกล้เนี่ยมันจะเข้มอย่างที่ท่านเห็นเลยนะครับ เห็นไหมครับ ปิด เปิดไฟตัดหมอก ปิดไฟตัดหมอก เปิดไฟตัดหมอก ปิดไฟตัดหมอก ประมาณนี้นะครับ ก็ใครสนใจก็ช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ มีขายเยอะแยะเลย แล้วก็เลือกร้านที่มีมาตรฐานนิดนึงนะครับ เพราะว่าอย่าไปเลือกเอาของถูกเข้าว่านะครับ เพราะว่าของถูกกับของราคาที่สูงกว่า แล้วก็ของจีนเหมือนกันเนี่ย คุณภาพต่างกันจริงๆนะครับ ก็ไว้เป็นข้อมูลนะครับตัวนี้